สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับนิยายรัก เสน่หาดาวเงิน วันนี้จะมาในตอนที่สามนะคะ จะเป็นความรักกุ๊กกิ๊กเล็กๆนะคะ ของพี่ชายของทยาวี นั่นคือพี่ปรัชญานะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไง เชิญรับฟังได้เลยค่ะ คุณป่าคะ พิดว่าโครงการสามควรจะปรับในเรื่องของผังหน่อยนะคะ ดูจากผังโครงสร้างแล้ว บดบังทัศนียภาพริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามากเกินไปค่ะ เสียงหญิงสาวที่ดูมั่นใจนี้เป็นเสียงของพิชชี่หรือพิชชาสิริปัทมา แม้ไม่ได้จบจากเมืองนอกเมืองนา แต่เธอก็พ่วงปริญญาตรีและปริญญาโทของคณะสถาปัตยกรรมจากมหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศ และหญิงสาวก็ยังมีความสามารถเต็มร้อย เพราะขนาดเรียนอยู่คณะสถาปัตยกรรม ผลการเรียนของเธอเป็นที่โดดเด่น จนบริษัทอินทีเรียทั้งหลาย รุมกันจองตัวตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ แม้จะยอมรับว่าบารมีของพ่อ จะทำให้เธอมาไกลได้ถึงทุกวันนี้ เธอก็ไม่ได้ทำตัวหน่อย และพิสูจน์ตัวเอง ตามหาฝันอย่างกับลูกคุณหนูสิ้นคิดในละคร เพราะเธอก็รู้ตัวเองว่ามีความสามารถประจักษ์ให้คนทั่วไปได้เห็นอยู่แล้ว ป้ากำลังจะเรียกฝ่ายบริหารโครงการมาคุยเรื่องนี้อยู่พอดี ป้าก็คิดเหมือนพิษนะ ว่าโครงสร้าง นอกจากจะบังวิวสวยๆริมแม่น้ำแล้ว ยังอาจกระทบแนวกั้นตลิ่งด้วยหรือเปล่า นายธวัชชัย ผู้ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ และบิดาของหญิงสาวกล่าวตอบ คิดไว้ไม่มีผิดเลยค่ะ ว่าคุณป๋าใจตรงกับพิษเสมอ หญิงสาวว่าพลางก้มลงโอบกอดผู้เป็นบิดาที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงานอย่างอ้อนๆ อ้อนป๋าแบบนี้ไม่ได้จะมีเรื่องงานอย่างเดียวใช่ไหมลูก ไหนลองว่ามาสิ หุย รู้ใจลูกที่สุด เอาละค่ะ ไม่อ้อมค้อมแล้วนะคะ คุณป๊าช่วยพูดกับมาม่าเรื่องจับพิษดูตัวหน่อยได้ไหมคะ หญิงสาวพูดพร้อมทำหน้ามุย <laughs> นั่นไง ป้าว่าอยู่แล้วเชียว ผู้เป็นพ่อหัวเราะขึ้นพลางลูบหัวลูกสาวอย่างเอ็นดู พิษอยากทำงานไปยาวๆก่อนค่ะ ไม่อยากคิดเรื่องแต่งงาน อยู่ช่วยป้าไงคะ อยู่แบบนี้ก็ดีแล้วนะ นะนะคะป้าค่ะ พิชชาพูดเสียงอ่อยๆ อ้าวอ้าวอ้าวโอเค ป้าจะลองพูดกับมาม่าเขาให้ ผู้เป็นบิดาตบปากรับคำ เย้ คุณป้าของพิษน่ารักที่สุดเลยค่ะ เจอกันที่บ้านนะคะ เย็นนี้พิษว่าจะแวะไปหาเพื่อนก่อน หญิงสาวพูดจบ ก้มลงหอมแก้มผู้เป็นบิดาแล้วเดินจากห้องไป รถพอร์ชคันสวย จอดเทียบฟุตบาทหน้าคาเฟ่แห่งหนึ่งใจกลางเมือง พี่ถึงร้านแล้วนะ ลิลลี่ อ๋อ ได้จ้ะ โอเค โอเค เดี๋ยวเจอกันนะ หลังจบการสนทนาทางโทรศัพท์ พิชชาจึงเดินลงจากรถ ในขณะเดียวกันกับปรัชญาที่กำลังออกจากคาเฟ่ ครับพ่อ กำลังจะขับแล้วครับ ครับ ได้ครับพ่อ ปรัชญาที่ขณะนี้เอาตัวเองดันประตู มือข้างหนึ่งถือโทรศัพท์ และอีกข้างถือแก้วกาแฟไว้ ทันทีที่ปรัชญากำลังจะเปิดประตู พนักงานสาวเสิร์ฟ ถือถาดที่มีแก้วใช้แล้วเต็มถาด ดันประตูเข้ามาพอดี จึงทำให้ชนกับเขาอย่างจัง ว้าย เพลง อุ๊ย ขอโทษค่ะคุณลูกค้า ไม่เป็นไรครับ น้องเป็นอะไรไหมครับ โห เปียกหมดเลยนะครับเนี่ย นี่นี่ครับ นี่นี่ครับ อารามที่ตกใจ เมื่อเห็นเสื้อสีขาวของน้องพนักงานเปียก และมือก็เร็วเท่าความคิด ปรัชญาจึงดึงทิชชู่ส่งให้เธอ แต่พอเธอเหลือบมองเสื้อตัวเอง ก็ร้องขึ้นด้วยความตกใจ เพราะเสื้อขาวบางตอนนี้ชุ่มไปด้วยน้ำและคราบกาแฟ จนหมิ่นเหม่ ทำให้เกือบเห็นอะไรภายใน ว้าย ตายแล้ว สิ้นเสียงพนักงาน หญิงสาวผู้มาใหม่เข้ามาเห็นเหตุการณ์ในช่วงท้าย เข้ามาผลักชายหนุ่ม จนชายหนุ่มเซไถลไป นี่คุณจะทำอะไรน้องเขา หน้าตาก็ดีไม่น่าลามกลวนลามผู้หญิงเลยนะ พิชชาพูดและมองหน้าปรัชญาอย่างเดือดเดือด ทั้งปรัชญาและพนักงานคนนั้นต่างมองหน้ากันอย่างงงๆ เออ คุณลูกค้าคะ เออ คือว่า พนักงานทำท่าจะเอื้อมมือสะกิดบอก แต่ไม่ทันที่เธอจะพูดจบ ไม่เป็นไรค่ะน้อง ไม่ต้องตกใจค่ะ พี่ช่วยเองค่ะ ไอ้คนโรคจิตแบบเนี้ยต้องเจอคนจริงซะบ้าง พิชชาหันไปพูดกับพนักงานสาวอีกครั้ง ด้วยท่าทีที่ปกป้อง คุณครับ หน้าตาก็สวยนะครับ ไม่น่าจะคิดเองเออเอง ถามน้องเขาก่อนไหมครับ ปรัชญาที่ดึงสติได้โต้กลับบ้าง นี่คุณยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ เห็นกันอยู่ว่าคุณจะจับหน้าอกน้องเขา หญิงสาวพูดต่อ พลางชี้หน้าต่อว่าชายหนุ่ม น้องคะ โทรเรียกตำรวจเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เป็นพยานให้เอง พิชชาหันไปพูดกับพนักงานสาวเสิร์ฟและยื่นโทรศัพท์ให้ ผมว่าตำรวจคงจับคุณในโทษฐานแจ้งความเท็จนะ แล้วใส่ร้ายผู้อื่นให้เสื่อมเสียด้วย ชายหนุ่มยังคงไม่ยอมเช่นกัน เออ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ ดิฉันเป็นผู้จัดการร้านค่ะ หญิงสาววัยกลางคนอีกคน เดินเข้ามาเพื่อถามเหตุการณ์ จนพนักงานสาวที่ยืนอยู่ข้างๆ เอ่ยขึ้นมา เออ คุณลูกค้าคะ คืออย่างนี้นะคะ มันเป็นอุบัติเหตุค่ะ คือหนูเดินชนคุณลูกค้าคุณผู้ชายเองค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้จับ เออ หน้าอกหนูด้วยค่ะ แต่เขาจะยื่นกระดาษทิชชู่มาให้นะคะ พนักงานสาวอธิบาย แล้วจึงหันไปขอโทษชายหนุ่มอีกครั้ง จริงๆค่ะ ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ หนูเกือบทำแก้วบาดคุณลูกค้า ขอโทษจริงๆค่ะ หญิงสาวพูดพลางยกมือไหว้ขอโทษ อ๋อ โอเคค่ะ เอ่อ ขอโทษจริงๆนะคะ ที่วุ่นวายนะคะ ไปไปเข้าไปเปลี่ยนชุด แล้วเดี๋ยวมาเก็บกวาดให้เรียบร้อย ผู้จัดการร้านหันไปสั่งสาวเสิร์ฟคนเดิม เอ่อ ต้องขอโทษคุณลูกค้าในความไม่สะดวกด้วยนะคะ ลูกค้าทั้งสองท่านไม่เป็นอะไรนะคะ ผู้จัดการกล่าวขอโทษ ผมไม่เป็นไรครับ ปรัชญาตอบด้วยท่าทีที่สุภาพ เออ ฉันก็ไม่เป็นไรค่ะ หญิงสาวตอบไม่เต็มปากเต็มคำนัก เอาอีกแล้วยายพิษเอ้ย ปล่อยไก่ยกเล้า ต้องคุมปี๊บกี่ชั้นเนี่ย พิชชาพูดในใจ พลางหลบตาคนที่ยืนกอดอกจ้องหน้า ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ เห็นคุณเอื้อมมือเข้าหาตัวน้องเขา แล้วเขาก็รันร้องขึ้นมา ฉันก็ตกใจนะสิ หญิงสาวแก้ต่างไป ทีหลังก็ถามก่อนสิครับ จะโวยทำเพื่อ ปรัชญาตอบยียวนกวนเข้าไปอีกครั้ง โอเคโอเค ฉันขอโทษก็แล้วกันนะคุณ พิชชา พูดขอโทษอย่างไม่เต็มใจมากนัก อ้าว ไหนว่าคุณจะโทรหาตำรวจ โทรสิครับ ผมก็จะได้แจ้งจับคนคนหนึ่งเหมือนกัน ปรัชญาที่รู้สึกสนุกเวลาต่อปากต่อคำกับหญิงสาวที่ไม่รู้จัก ก็เริ่มบทสนทนาขึ้นใหม่ คุณจะแจ้งจับใครไม่ทราบคะ หญิงสาวโต้กลับ จากนั้นชายหนุ่มตรงหน้าเดินเข้ามาใกล้หญิงสาว จนต้องกระเถิบถอยหลัง แล้วเขาก็ก้มลงมากระซิบข้างหู คนสวยตรงหน้าผมนี่แหละ คำพูดของปรัชญาทำให้พิชชาหน้าแดงก่ำเพราะความเขิน ยังไม่วายมองหน้าเขาอย่างเอาเรื่อง และพูดเสร็จชายหนุ่มจึงเดินหันหลังกลับออกไปทันที แต่คนสวยที่ผมว่าเสียดายปากจัดไปหน่อย ไปแล้วนะครับ หวังว่าเราจะเจอกันในสถานการณ์ที่ดีกว่านี้นะ ปรัชญาตะโกนตามหลัง พร้อมโบกมือบายบาย พิชชามองตามหลังเขาไป พร้อมกำมือแน่นและกระทืบเท้า ใครจะอยากไปเจอล่ะอีตาบ้า จากนั้นหญิงสาวก็เดินเข้าร้าน ณ ห้องประชุมกองบังคับการปราบปรามยาเสพติด ผู้กองครับ สายรายงานว่ากลุ่มที่จะขนยาผ่านฝั่งท่าขี้เหล็ก ลงมากระจายที่ภาคกลางและภาคตะวันออก เป็นเครือข่ายของเสี่ยชัยยงครับ วิษณุผู้หมวดหนุ่มรายงาน ไอยาพวกนี้มันผลิตกันเร็วจริง เราเพิ่งสกัดจับล็อตใหญ่ผ่านไปได้ไม่ถึงเดือน มันจะขนกันอีกแล้วเหรอเนี่ย จ่าบุญชัย ลูกน้องอาวุโสคนสนิทเสริมขึ้น ถ้าตัวการใหญ่มันลอยหน้าลอยตาอยู่อย่างนี้ ก็คงไม่หมดง่ายๆหรอกจ่า แค่เสี่ยชัยยงผมไม่กลัวนักหรอก เพราะมันเกือบจะเป็นปลายแถว แต่ระดับสั่งการที่เราตามสืบอยู่นี่แหละ เราต้องหาหลักฐานมัดตัวให้ดิ้นไม่หลุดให้ได้ เสียงของผู้นั่งหัวโต๊ะดังขึ้น เขาคือร้อยตำรวจเอกธารินนฤบดินทร์หรือผู้กองธาร ร้อยตำรวจหนุ่มประจำกองบังคับการปราบปรามยาเสพติด มีภาระหน้าที่รับผิดชอบในการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานของภาครัฐ และองค์กรอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดทั้งภายในและภายนอกประเทศ บทบาทหน้าที่ที่หนักจึงทำให้เขาเป็นคนนิ่งสุขุม แม้จะเคร่งครัดกับการทำงาน แต่นอกเวลาเขาเป็นคนสบายๆ ทำให้เขาเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายและลูกน้อง รวมไปถึงประชาชน เรื่องที่ผู้กองให้ผมกับจ่าสิงห์ไปสืบนะครับ ผมได้ข้อมูลมาบางส่วนแล้วนะครับ เสี่ยชัยยงกับลูกน้องคนสนิท มักจะเข้าพบกับนายกีรติอยู่บ่อยๆ และเรื่องที่เสี่ยชัยยงชนะงานประมูลการทำทางหลวงในชนบท ทั้งๆที่ราคาตั้งไว้สูงลิบลับ ก็คงจะเป็นเพราะบารมีนักการเมืองใหญ่คนนี้แหละครับ ดูเหมือนว่าจะนับถือเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ จ่าบุญชัยรายงาน กีรติวัฒนสิทธิ์ ผู้กองหนุ่มเอ่ย ขอบคุณนะจ่า ติดตามต่อไป กำชับคนของเราด้วยล่ะว่าให้ระวังตัว
รับทราบครับผู้กอง
รับทราบครับผู้กอง จ่าบุญชัยและจ่าสิงห์ตอบพร้อมกัน เราจะติดตามความเคลื่อนไหวของการขนยาล็อตนี้ต่อไป จากการจับกุมครั้งที่แล้ว ผมเชื่อว่ามันคงคิดวิธีที่แยบยลกว่านี้แน่ เอาล่ะ วันนี้ผมขอเลิกประชุมแค่นี้ แยกย้ายได้ครับ ผู้กองธารินยืนขึ้น ตามหลังด้วยหมวดและจ่าทั้งสอง เนื่องจากไม่ได้ใส่เครื่องแบบ จึงเพียงแค่ยืนในท่าเคารพและก้มศีรษะเล็กน้อย ทุกคนต่างพากันเดินออกมาจากห้องประชุม ทันทีที่ออกจากห้องประชุม เสียงโทรศัพท์ของผู้กองหนุ่มก็ดังขึ้น เออ ว่าไงวะปลัด ผู้กองธารนี้ตามตัวยากจริงๆเลยนะครับ ผมคิดว่าต้องออกกำลังตามหาซะแล้ว เสียงกวนในสายดังมา ถ้าถามว่าเพื่อนสนิทที่สุดในชีวิตเป็นใคร ก็คงไม่ต้องคิด เพราะคือเจ้าของเสียงกวนนี้ แต่ถามต่อไปว่าเพื่อนคนที่น่ากวนโอยมากที่สุดเป็นใคร เขาก็คงตอบไปว่าคือคนเดียวกัน เอ็งนี่ยังไงวะ ข้าก็ทำงานอยู่สิ ไม่ได้ว่างรอเรียกหน่วยแบบเอ็ง ธารินโต้ทันควัน วันนี้เข้ากองบังคับการเหรอวะ ทำไมเมื่อเช้าไม่เจอ ปรัชญาถามต่อ นายเรียกเข้าพบเช้า บ่ายก็เข้าประชุม เวลากินข้าวก็แทบไม่มี เห็นไลน์กลุ่มแวบๆ เสาร์นี้เอ็งจะนัดเพื่อนไปกินข้าวที่บ้านริมน้ำเหรอวะ ธารินถาม เออ ที่ข้าโทรมาก็เรื่องนี้แหละ ไอ้ภพมันขึ้นมาจากใต้ มันก็เพิ่งจะเข้าฝั่ง มันก็เลยว่าจะเข้ากรุง นานทีพวกมันจะมา แล้วมันก็บ่นกับข้าวฝีมือแม่ข้า เลยนัดกินข้าวหน่อยน่ะ หรือว่าต้องให้ข้าเชิญแบบทางการไหม เออ ข้าแต่เพื่อนรักที่เคารพ เรียนเชิญรับประทานอาหารกับเพื่อนๆนะขอรับ ปรัชญาชวนเชิงล้อ นอกจากปรัชญา เขาเองยังมีเพื่อนสนิทสมัยเรียนเตรียมทหารอีกสองคน คือภพเทพและนินเกียรติ แต่เพราะทั้งสองเลือกเหล่าทัพที่ต่างออกไป นั่นคือกองทัพบกและกองทัพเรือ ซึ่งแตกต่างจากเขาและปรัชญาทำให้ต้องแยกย้ายกันไป แต่ก็ยังติดต่อและไปมาหาสู่กันจนอยู่ทุกวันนี้ ภพเทพหลังจากเรียนจบโรงเรียนนายร้อยจุลจอมเกล้า เขาก็ลงใต้ไปประจำการที่ยะลาตามอุดมการณ์เดิม ส่วนนินเกียรติ นายทหารเรือประจำกรมยุทธการทหารเรือ ก็อยู่แต่สัตหีบและในทะเล ทั้งหมดจึงไม่ค่อยได้เจอหน้ากันบ่อยนัก ธารินจึงคิดหนักว่าจะไปดีหรือไม่ เพราะอีกใจก็ห่วงงาน ยังไม่แน่เลยว่ะ ขอปฏิเสธไว้ก่อนแล้วกันนะ ธารินตอบพร้อมน้ำเสียงที่หนักใจ
แน่ะ ข้าว่าเอ็งนัดสาวไว้ชัวร์
ปรัชญาแซวกลับ โอ้ย ไม่ใช่เว้ย ช่วงนี้สายข่าวแจ้งเครือข่ายเคลื่อนไหวน่ะ ต้องรอสแตนบาย ธารินรีบปฏิเสธและตอบทันควัน
เฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ย เข้าใจ หน้าที่เหนือสิ่งอื่นใด
พอพูดเรื่องงาน มีหรือที่คนบ้างานอันดับต้นๆทั้งสองคนจะไม่เข้าใจ เออ ขอบใจว่ะเพื่อน พ่อแม่เองสบายดีนะ น้องๆล่ะ เป็นยังไงบ้าง ธารินถามต่อ ไม่ลืมที่จะถามถึงครอบครัวของเพื่อนรัก
พ่อแม่ข้าสบายดี ยิ่งทยากลับมาจากอังกฤษยิ่งสบายใจใหญ่ ไม่ต้องบ่นคิดถึงแล้ว
ปรัชญาตอบด้วยเสียงอารมณ์ดี อ้าวเหรอ น้องทยากลับมาแล้วเหรอวะ ทำไมข้าไม่เห็นรู้ ธารินถามอย่างตกใจ
น้องข้ากลับมาเป็นเดือนๆแล้วโว้ย แล้วทำไมเองต้องรู้วะ อย่างกับมันต้องไปรายงานเอง
ปรัชญาถามเชิงสงสัย ก็ ก็น้องเองเหมือนน้องข้าไง เผื่อเจอที่ไหนจะได้ทักทาย ธารินตอบตะกุกตะกัก
เออ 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 ว่าจะบอกเหมือนกันแต่ข้าลืม
ดื้อดื้อ
เอ้ยทาน แค่นี้ก่อนนะเว้ย พ่อข้าโทรมา ถ้าเย็นวันเสาร์เองมาได้ พวกข้าจะรอนะเว้ย
เออเออเออโอเคโอเค ไว้ค่อยโทรไปนะ เออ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  สิ้นบทสนทนา ตาของธารินยังคงจ้องมองโทรศัพท์ที่ตัดสายไป ในความคิดก็ผุดใบหน้าของเด็กสาวคนหนึ่งขึ้นมา น้องทยากลับมาแล้วสินะ เขาเองก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกเมื่อครู่ที่ได้รู้ข่าวการกลับมาของหญิงสาวเป็นอย่างไร บอกได้แค่ว่าเหมือนของสำคัญหายแล้วได้คืน